มาดามแป้งทำให้ฉันเข้าใจคำว่ารับทรัพย์ได้อย่างไร มาดามแป้งนะคะ ถ้าเกิดใครที่ไม่รู้จักเดี๋ยวขอเล่าถึงมาดามแป้งให้ฟังก่อนนะคะ มาดามแป้งนะคะ หรือว่าเธอชื่อจริงชื่อว่าคุณนวลพรรณล่ำซำนะคะ เธอเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตนะคะ ซึ่งก็เป็นบริษัทประกันชีวิตรายใหญ่รายหนึ่งของประเทศไทยเลย นอกจากนี้นะคะ เธอก็ยังเป็นผู้จัดจำหน่ายนะคะ สินค้าที่นำเข้าจากต่างประเทศ ซึ่งแบรนด์ที่เป็นที่รู้จักของเธอก็คือแบรนด์ Hermes นะคะ ซึ่งก็ถือว่าสินค้าเนี่ยมีราคาสูงมากๆนะคะ เป็นแบบว่าราคาก็คือกระเป๋าเนี่ยใบละเป็นหลักแสนหรือว่าเป็นหลักล้านเลยนะคะ นอกจากนี้เธอก็ยังเป็นนะคะเจ้าของทีมฟุตบอลนะคะสโมสรการท่าเรือแห่งประเทศไทย สิ่งที่วีอยากจะเล่าให้ฟังนะคะในคลิปนี้เกี่ยวกับเรื่องของมาดามแป้งนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องคำว่ารับทรัพย์นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการดูแลภาพลักษณ์ของการเป็นผู้บริหารหรือว่าเป็นหัวหน้าทีมของมาดามแป้งนะคะ ก็คือในขณะนี้นะคะ มาดามแป้งอายุ ห้าสิบห้า ปีนะคะ แต่ว่าคุณเห็นภาพแล้วเนี่ยคุณแทบจะเดาอายุเธอไม่ออกเลยนะคะ จะบอกว่า สามสิบ กว่าๆเนี่ยก็ได้ ด้วยการดูแลภาพลักษณ์ที่ดีมากๆเลยของมาดามแป้งทำให้เธอสวยสดใสเสมอ สิ่งหนึ่งนะคะที่อยากให้เราเนี่ยสังเกตมาดามแป้งก็คือว่าทรงผมนะคะ ตั้งแต่สมัยที่เธอเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัย เพราะว่าเธอเรียนที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะจนถึงปัจจุบันเนี่ยทรงผมของเธอเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างเลย สิ่งหนึ่งที่เธอรักษาเอกลักษณ์ไว้ก็คือทรงผมที่จะเปิดหน้าผากของเธอนั่นเองนะคะ ซึ่งการเปิดหน้าผากเนี้ยค่ะตามหลักของการเขาเรียกว่าหลักของโหงวเฮ้งก็คือหน้าผากนะคะเป็นจุดที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเนี่ยมีหน้าผากแล้วเราก็ทำทรงผมที่เปิดหน้าผากเหมือนกับมาดามแป้งนะคะ หน้าที่การงานของเราเนี่ยก็เจริญรุ่งเรือง ซึ่งเมื่อหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองแล้วนะคะ เรื่องของทรัพย์สินเงินทองต่างๆเนี่ยก็จะหลั่งไหลเข้ามาแล้วก็เป็นความเจริญรุ่งเรืองนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากมาดามแป้งนะคะ ในเรื่องของการดูแลภาพลักษณ์นะคะของเธอก็คือเรื่องของทรงผมของเธอที่เปิดรับทรัพย์นั่นเอง ซึ่งถ้าใครนะคะอยากมีหน้าที่การงานดี แล้วก็เรื่องของทรัพย์สินที่ดีเนี่ยก็อย่าลืมเปิดหน้าผากนะคะ เพื่อให้การงานดีแล้วก็ทรัพย์สินเงินทองก็ดีด้วยเช่นเดียวกันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ติชมกันได้เลย เพราะว่าวีอยากให้ทุกๆคนนะคะ มีความสุขในการทำงานทุกๆวัน วันนี้ Happy Life by Weeranoot ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ